พี่น้องแดดลมล้มตกแล้ว พี่น้องเห็นรุ้งกินน้ำบ่ รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำงามแท้แลเป็นวง ธรรมชาติแจ่มสวัสดกลางเวหา ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า สุริยาพี่คิดถึงเธอเอ๋ย รุ้งกินน้ำบ่ได้เห็นโดนแล้วเด้พี่น้อง บ่ได้เห็นโดนแล้ว ณ ตอนนี้ 5 โมงกว่าแล้วพี่น้อง โอ้ จะมันมือเนาะ มือยายบลกับบ่นิ่ง บ่นิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งฮ่มไม้ดูพุ่น ต้นตาลโตนด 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 โอ้ย ฮ่มไม้พี่น้องเอ้ย อ้าย รุ้งกินน้ำ ฟังทางอัน ทางบ้านอันละหานเนาะ ตำบลละหาน เขาเจ้าว่าฝนตกแฮงนี่ล่ะ อยู่ทางเมืองยางทางละหานเด้นี่ รุ้งกินน้ำนี่พี่น้อง โอ้ย งามงาม สีม่วง สีฟ้า สีเหลือง สีชมพู สีส้ม สีแสด สี โอ้ย เจ็ดสี รุ้งเจ็ดสี บ่ได้เห็นโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยายบลเบิดกล้าดำแล้วมื้อนี้พี่น้อง แสงพระอาทิตย์ยังบ่ทันได้ลับขอบฟ้าดอก แต่ว่าเซาละ พอละ เมื่อย เพราะว่ามื้ออื่นสิไปเฮ็ดทางพู้น สวนพู้นพี่น้อง สิไปเฮ็ดสวนทางพู้น พู้น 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 ไกลๆ พู้น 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 สิไปเฮ็ดสวนทางพู้นละมื้ออื่น ไปแต่เช้า พู้นละเที่ยงจั่งขึ้นมากินข้าว เซาแล้ว พอแล้ว ส่ำนี่ละมื้อนี้ เมื่อยแล้วพี่น้อง 3 แล้ว ฮอดปากสางพอดี เมื่อยแล้วบัดนี้ โอ้ย สะออนพี่น้อง สะออน สะออนธรรมชาติ ธรรมชาติแต่งเติม อันนี้คือชาวนาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ยายบลก็มีความสุขเด้ ยายบลก็สะออน สะออน สะออนกับอันธรรมชาติเนาะ เบิ่งดูตะเว็น โอ้ย ย้อนแสงหน่อยหนึ่ง ตะเว็นกำลังสิโผล่ลงกับต้นยอดไม้ ปลายไม้พี่น้อง โอ้ย บ่เห็นหงดอก ยายบลมัก มัก มักธรรมชาติเนี่ย นายายบลมีสามไฮ่เด้พี่น้อง สามไฮ่ ไฮ่ละ 5 ไร่ ไฮ่ละ 5 ไร่ อันนี้ไฮ่หนึ่ง ไฮ่นี่ไฮ่ 5 ไร่ ไฮ่กลาง 5 ไร่ ไฮ่เทิงๆ ประมาณ 4 ไร่เนาะ มันนาทั้งหมดมันมี 14 ไร่พี่น้อง อุ้ย ยังบ่ทันได้เซากินอยู่ ลุงยังบ่ทันได้เซากินน้ำอยู่พี่น้อง เห็นบ่ ยังบ่เลิกกินน้ำอยู่ ฮะ โอ้ย สีงามอีหลีว่ะ เห็นด้วยตาตัวเองนี่จะสวยมากๆ เลยพี่น้อง ยายบลก็เก็บธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้องเฮา เขียดจะนาบ่ฮ้องวะ ยินเสียงยายบลเว้าบ่ฮ้องเลย เขียดจะนาแหม นั่งซมข้าวพี่น้อง มื้อนี้เลิกตะเว็นแหน่หน่อยหนึ่ง พักผ่อน ตาบวมเบิดพี่น้องเอ้ย พี่จ้าพี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอดก็ไม่แพง หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พี่จ้าพี่ แถวย่านบ้านนี้ เขาว่าแก้วได้หมายขันหมากแล้วหรือไร แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชายประจาน ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมาแต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไหวหวั่น กลัวพี่จะหลอกลวง พี่จ้าพี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ต้องห่วง จะไม่ขอมีคู่ควง พี่อย่าหลอกลวง จงรีบมาแต่งงาน ผมยายบลบ่ได้ไปตัดบ่ได้ไปนั่นพี่น้องบ่ได้เข้าร้านจักเทื่อ งานเพลงแก้วรอพี่ฝากพี่ฝากน้องเฮา พี่จ้าพี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ต้องห่วง จะมีขอ มีคู่ควงที่อย่าหลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน คือเฮาต้องไถเอง ไถเอาควายไถอะพี่น้องเอาควายไถ แต่ละมือนี่ต้องไถไว้มือละห้องละห้อง ไถเอาควายใส่ไถแล้วก็ อันยายบลเป็นเด็กน้อยเนาะอยู่กับอางสิเพิ่นไถไว้ยายบลก็ เอาควายออกไป ขี่กินน้ำคันแท่หน้า เสียงเขียดฮ้องเสียงปลาบ่อนน้ำขางคันแท่เพิ่นก็เอาควายออกจากไถแล้วเพิ่นก็ไปลุกกาไว้พี่น้อง ป่านนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นเด้ แต่ก่อนนี่เข้าพรรษาพระตีกลองแลงตุ่มตุ่มยังพากันดำนาอยู่ ยังพากันดำนา ยามมื้อแลงหาบกระตาพี่น้อง หาบกระตากองข้าว หาบกระติกน้ำกระติกน้ำคือ บ่แม่นกระติกสมัยจังซี่เด้พี่น้องบ่แม่นกระติกเป็นแกลลอน เขาเอิ้นแกลลอนหาบแกลลอนน้ำ ซ่ากระตาเข้าบ้าน ย่างนำก้นกันไต่กันแท้รวยรวย ยายบลเป็นน้องน้อยก็เลี้ยงควายเนาะขี่หลังควายเพิ่นสิมีควายแต่ละครอบครัวเพิ่นสิมีควายอยู่สองตัวพี่น้องควายสองตัวจะเป็นควายล้อควายเกวียนเพิ่นเอิ้นควายล้อควายเกวียน เวลา เข็นข้าว ขึ้นเล้า เพิ่นก็จะเอาใส่ล้อใส่กระโถก ใส่ล้อเข็นขึ้น จะบ่มีรถคือสมัยนี้ หนทางก็เป็นทางล้อทางงัวทางควายเนาะแต่สมัยก่อนจะบ่ค่อยมีงัวมีแต่ควายพี่น้อง ยายบลเลี้ยงควายนี่ นั่ง เลิกโรงเรียนมา ไปเลี้ยงควายเนาะ จนนั่งหลังควายจนดากยายบลด้านพี่น้อง <laughs> เป็นเด็กน้อย นั่งไปนอนไปบางเทื่อนอนอยู่เทิงหลังควาย เหาควายขึ้นหัว ขี่ควายกินหญ้านำกันแท้ยินเสียงนี่ล่ะเสียงเขียดเสียงหยังฮ้อง บรรยากาศดีครับพี่น้อง ลมโซยวือวืออาจจะได้ยินเสียงลมเสียงเขียดเสียงหยังเนาะ ทางนั้นก็จะเป็นถนน ถนนรถแล่น นั่งฟังเสียงเขียด ฟ้าก็หย่อนๆ ลงไปพู้น ขี้ฟ้าตั้งเค้า ผู้ลางคนก็อิจฉาเนาะ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็อิจฉาว่ายายบลอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ มีความสุขดี ก็มีความสุขอยู่ระดับหนึ่งล่ะพี่น้อง แต่ว่าถามว่าภาระหนี้สิน มันก็หนัก มันก็หนักอยู่ แต่เฮาก็ปล่อยวาง เพราะว่ามันดิ้นหยังเฮ็ดหยังบ่ได้นะ สถานการณ์มันเป็นแบบนี้เนาะ อากาศปลอดโปร่งดี ถ้าแม่นอัน เว้าก็นั่นเนาะ ถ้าแม่นยายบลมีผัวเป็นคนไทยเนาะ ยายบลก็สิพี้ละ มาเฮ็ดเฮือนน้อยอยู่พี้ละ อยู่นอกทุ่งพี้ละ อยู่ห้วยสร้างพี้ละ ปรับพื้นที่ดีๆ แล้วก็เฮ็ดเฮือนน้อย อยู่เงียบๆ ใส่เตาแก๊สนึ่งข้าวนึ่งน้ำกินเอาพี่น้อง สบาย ก็สิสบาย บ่ต้องวุ่นวายกับผู้ใด บ่ต้องใช้ไฟฟ้า ใช้ตะเกียงเอาจั่งซี้นะ ใช้ตะเกียง ใช้หม้อแบตจั่งซี้นะพี่น้อง เน็ตเฮาก็ใช้รายเดือน เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ได้ เฮาก็เบิ่งหยังเฮาก็เบิ่งได้ อยากเบิ่งข่าวเบิ่งหยังเฮาก็เบิ่งในโทรศัพท์เอา แต่บ่มีคู่ก็อยู่บ่ได้พี่น้อง มันก็อันตราย อยู่นอกทุ่งนอกท่า อยู่ผู้เดียวก็อันตราย เอา ยายบลก็มานั่งลำพึงลำพัน มาพาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเตรียมตัวเข้าบ้านแหละพี่น้อง พ้อกันยามมื้อแลงซื่อดอก พักผ่อนมื้อนี้ มื้ออื่นก็สิพู้น ยามมื้อเช้ามาแล้วก็สิไปพุ้นล่ะ ไฮ่สุดท้าย ไฮ่ข้าวเหนียวบัดนี้ สิไปลุยเบิ่งไฮ่ข้าวเหนียวให้พ่อก่อน เพราะว่าข้าวเหนียวยายบลยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดอิหยังให้ลาวจักหน่อยเลย ย้านบ่ได้กิน บ่แม่นหยังหรอกพี่น้อง ข้าว พวกข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามะลิก็สิหยุดไว้ส่ำนี้ก่อน สิไปเฮ็ดทางนั้นซะก่อน ยังสิงูมา ถ้ายังบ่ทันได้หล้าเนาะ หั่นล่ะ เอา จั่งใดก็ขอกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอกำลังใจให้ยายบลคนบ้านๆ คนโลโซแหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า